สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคย
Meafahun Dingir Okova.
นี่จะเป็นครั้งที่2นะคะ ที่เราจะมาหัดเล่นเป็น killer เนาะ ครั้งนี้เราได้ซื้อตัวละครมานะคะ เป็นตัวละคร The Plague นะคะ หรือพระแม่แพร่เชื้อนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ยังอยู่ที่เลเวลต่ำๆอยู่นะ ตอนนี้เพราะว่า เอาจากที่เหลือจาก Survival เอามาอัพ ให้ The Plague ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูว่าครั้งนี้เราจะเก็บไปได้เท่าไหร่ ครั้งก่อนนั้นที่เราเล่นระบายน่าจะเก็บไป2ไหม จำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ากับตัวละครที่เราเพิ่งซื้อแล้วก็ <laughs> เป็นการหัดเล่นฆาตกรครั้งที่2ของเราเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวรอให้อีกคนกดก่อน อ่ะ โอเค ขอให้เจอ Survival ที่แบบว่าแรงไม่ได้สูงมากนะคะ ถ้าสุ่มมาโดนแบบ 18 19 20 เท่าๆกันกับเราก็พอไหวอยู่นะ แต่ไม่เอาแบบ ยังไงอะห่างกันไกลๆอะแบบนั้นอะเล่นยาก มาลุ้นกันว่าการเล่นฆาตกรครั้งที่2ของเราเนี่ย เป็นการหัด เล่นไปพร้อมๆกันเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ บอกไม่ถูกเลย ลุ้นแมปอีกว่าจะได้แมปไหนนะคะ ขอแค่อย่าเป็นห้องหรืออะไร ก็ได้อะขอแค่เป็นแบบลานโล่งๆอะ ไม่งั้นก็จนมุมเหมือนกัน โอเค ได้ลานเก็บของเก่านะจ๊ะ ก็ไหวอยู่ ขอให้น้องได้ฝึกใช้อ้วกก่อนนะคะ ขออ้วกใส่ไม้ไป1ที มีคนอยู่ตรงนู้นน่ะ ไหน อยู่แถวนี้อะเปล่า เรายังแบบ มีปัญหาในการ หาเซอร์นะคะ ยังไม่รู้ว่าต้องหายังไง perk อะไรอย่างเงี้ย ที่เราจะต้องใช้ ขอดูดิ โอเค เราจะต้องแบบคิดว่าน่าจะได้ไปศึกษาอะไรอีกเยอะนะ ว่า ต้องใช้ perk อะไร เล่นแบบไหน หลบยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือก็เหมือนอย่างที่บอกว่า killer ก็ไม่ได้แบบจะเล่นยากนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยาก ถ้าฝึกดีๆก็น่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าลองเล่นดูตอนนั้นก็มันสนุกนะ ได้คนละ feel อะ มันเป็นคนละ feel กับการที่เราเล่นเซอร์ เนี่ยเห็นไหม เราจะมีปัญหาในการหาเซอร์ เราหาเซอร์ไม่เจอ แต่เราอ้วกได้ <laughs> ขออ้วกไปหนึ่งทีนะ อยู่ตรงนู้นนี่แหละ ครั้งนี้น่าจะเจอนะคะ คาดว่านะ คาดว่านะ คาดว่าเราจะเจอใครไหม เจอไหม เจอไหม ไม่เจอ โอเค อ้วกไปหนึ่งที เราจะเจอไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยฮะอันแน่แต่เราก็หากันจนเจอพี่เม็กพี่เม็ก พี่เม็กจ๋า พี่เม็กจะไปไหนจ๋าอ้วกไป เล่นอ้วกจ้า ตอนที่เราเล่นเซอร์นะเราเบื่อตัวนี้มากเรารู้สึกว่ามันสกปรกอะไรอ้วกเอาอ้วกเอาแต่พอเราซื้อมาเล่นแล้ว ก็มีให้อ้วกไหมวะ มีให้ใช้ก็ใช้ไป พี่เม็กพี่เม็กพี่เม็กจ๋า มาให้น้องอ้วกใส่เดี๋ยวนี้เลย พี่เม็ก พี่เม็กขอหนึ่งจึ๊ก ขอหนึ่งจึ๊ก พี่เม็กขอหนึ่งจึ๊ก ขอหนึ่งจึ๊กอย่าเล่นไม้ดิโง่ โอ้ย ก็บอกแล้วอย่าเล่นไม้ ใจเย็นๆนะน้องกำลังหัดนะน้องกำลังหัดนะน้องขอหนึ่งจึ๊กพี่อู้ยว่ะ ตอนเนี้ยเซอร์ไม่ต้องแบบ เลิกลัก killer โดนอยู่หนึ่งที ขออุ้มนะครับ ขออุ้มนะครับ ติดมีติดนิดนึง โอเค อ้วกไปหนึ่งที แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะขอแค่ได้แบบหยิบแขวน อ้วกไปแล้วก็มีหลายคน รู้แค่เนี้ยรู้แค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่กับเราได้นานที่สุดอะ ช่วยแล้วนะคะช่วยแล้วนะคะช่วยแล้วนะคะ จะไปไหนอยู่กับน้องก่อนอยู่กับน้องนานๆอยู่กับน้องนานๆเฮ้ยทำไมตีไม่ได้อะ เฮ้ยเมื่อกี้ตีไม่ได้อะ แหลกเหรอ โอ้อันนี้ไม่ได้แหลกนะอันนี้เราพูดเอง พี่จ๋า พี่จ๋าขอหนึ่งจึ๊ก ขอหนึ่งจึ๊ก อุ้ยแม่หน้าแหก อย่านะอย่านะ เพราะแม่แพร่เชื้อนะหนูรู้ไหมเนี่ย ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาให้น้องมาให้น้องฟาดมาให้น้องฟาด โอ้โหหน้าแหก แม่จะโมโหแล้วนะ แม่จะโมโหแล้วนะเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ เอาติด <laughs> เนี่ยก็เป็นไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะฆ่าใครได้ไหมเนี่ย เอาหลุดจ้า เอานี่เนียนกริบ นี่หรอ โอ้ยโอ้ยสับสนโอ้ยสับสน โอ้ยสับสน ไปตรงไหน ไปตรงไหน ทำอะไรอะไรยังไง เอา จะล้มทำไม ฟาดหน้าได้หนึ่งทีไม่เอาอย่างนะ เวลานะจ๊ะ พี่วิ่งวิ่งเบาๆหน่อยก็ได้ เบาเบาได้เบานะพี่นะน้องหัดอยู่น้องหัดอยู่อย่าเล่นไม้น้องหัดอยู่ น้องหัดเล่นอยู่ใจเย็นๆดูแลน้องด้วย เอาเรียกดีเลยค่ะจะตีใคร ตีกูตี ขอโทษจ้าน้องขอ อู้อย่าว่า อันนี้ความ ฝึกระดับดานของเราล้วนๆนะคะ ตีทำไมเอ้าแต่ว่า พี่ครับพี่ครับพี่ทำให้หนูดูโง่อะ พี่ทำให้หนูดูแย่ ขออนุญาตอุ้มนะจ๊ะ ไฟฉายอย่าเล่นอย่าเล่นน้องไม่เล่น น้องตาบอดมานี่น้องไปไม่ถูกเลยนะ อย่าเล่นอย่างนี้ขอร้อง ขอไปหนึ่งทีจ้า ไหนไหนไฟฉายเมื่อกี้อะ เห็นนะรู้นะว่าอยู่แถวนี้ จะมาช่วยใช่ไหมจะมาช่วยใช่ไหมฉลมบวก ได้จะเล่นกับน้องหน่อยอ้าวมีคนล้างหน้าอยู่ตรงนี้ เนี่ยเจ็บค่ะ เจ็บนะเจ็บนะช่วยนี่เจ็บนะเจ็บนะพี่นะ น้องขอหนึ่งจุ๊บ น้องขอหนึ่งจุ๊บ อ้าวพี่ขอเด็ด เสื้อเขียวมาเลยเจ๊ เจ๊เจ๊ ขอหนึ่งจึ๊กขอคนละแผลขอคนละแผลสองแผลตรงนี้ก็มีนะ ขอหน่อยพี่ค่ะ คนละแผลสองแผล อ้าวช่วย ช่วยนะช่วยนะ ช่วยนะ โอ้ แล้วแบบ เซอร์อย่าฉลาด killer ดู killer ดูแย่ killer ดูแย่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเก็บ ตอนนี้รู้สึกว่า อ้าวเจอสิครับพี่ เจอพี่เขาอะ อ้วกไปไม่ถึงอะ ระยะอ้วกมันต้องเท่าไหร่อะ มันถึงจะ มันไปได้ไกลแค่ไหนเนาะนี่อ้วก อ๋อหมดแล้วหมดแล้วอ้วกแดงหมดแล้วขอเก็บขอกักเก็บน้ำไว้หน่อยนะจ๊ะ พี่จ๋าอยู่ไหนเนาะ เราเป็นมนุษย์ที่แบบว่าเราตาม Survivor อะ ไปไม่ถูกเลยนะเว้ยคือใครที่โดนเราไล่อะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ หลุดได้ง่ายมาก จะไหลอ้วกแดงอะ อย่าเล่นกับแม่ อย่าเล่นกับแม่ แม่แพร่เชื้อใส่เลย แหมอย่าบอกนะ เอ๊ะจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม จะเล่นอย่างนี้กับน้องใช่ไหม เอาไปหนึ่งที ใจร้ายว่ะ ใจร้าย จะโมโหแล้วนะ จะโมโหแล้วนะ จะโมโหจริงๆนะ จริงๆนะ ก็บอกว่าหัดเล่นไง ใจเย็นๆก่อนไม่ได้ ใจเย็นๆหน่อยไม่ได้เหรอ ให้น้องได้หัด อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนยาวๆยาวๆพี่ยาวๆ อย่า ลงทำไมพี่ยอมจะดีๆ ไปพี่ขยับ พี่จะมาบังให้เพื่อนใช่ไหมเนี่ย อ้าวเฮ้เฮ้อยู่กันสองรักกันจริงนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บยังไงยังไงเอาอ้วกไป เนี่ย ก็เราเป็นซะอย่างเงี้ย ไม่น่ารักเลย ยังไง ยังไง เอายังไง พี่เน็ก พี่เน็ก ยังไง พี่เน็ก เอาคอเด็ด โอ้พี่ ใจเย็นหน่อยอยู่กับน้องนานๆก่อน ให้น้องได้ฝึกได้หัดบ้าง เออ รู้สึกเหนื่อยจัง เออฉลาดหรือ killer โง่ ขอตามนะครับ เราติดอกติดใจกับพี่คนนี้มากเลย <laughs> ไม่รู้ว่าใครเอาไฟฉายมาส่องหน้าไง ไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่า เราก็เลยติดอกติดใจกับคนนี้ อ้วก มีไม้ไม่เล่น อ้วก อ้วกไว้ก่อน อ้วกไปแล้วมันได้ไหมหรือว่าไม่เอาไว้ก่อน นาที เอา อุ้ย เอายังไง ยังไงเจ๊ ยังไง ยังไง แม่เสื้อเขียว ไม่ตามอะครับ ไม่ตาม ขอเก็บก้อน เจอ เจ็บนะ เจ็บนะ อ้วกแดงนะ อ้วกแดงนะ อย่าให้เจอนะ เจอใครนี่โป๊เชะเลยนะ ยังไง ยังไง แดงเถือกเลย อ้าว เขียวมาแต่ไกล สว่างวาบ แบบไหน แบบไหน โป๊ะเชะนะพี่ โป๊ะเชะนะ โป๊ะเชะนะ เห็นนะ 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 อ้วกแดงนะ ล้มนะ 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 ยังไง ยังไง เอา ยังไง ยังไงเหรอเจ๊ ล้มไป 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 เก่งนะ อุ้มนะแม่ อุ้มนะ โอ้ย ตายแล้ว รีบจังวะ อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อน เอ้ย อยู่นี่ก่อนนะ เมื่อกี้เห็นวิ่งไปตรงนู้นนะคนหนึ่ง เนี่ย แถวๆนี้ ขอเก็บ ไว้เผื่อเจอใครบางคนที่โชคดี มาพบปะเรานะครับ มีไหม มีมาช่วยไหม เพื่อนทิ้งเจแล้วนะ อ้าว ยังไง ยังไงพี่แม็ก พี่แม็กจ๋า พี่แม็กจ๋า เราอะ จะไปช่วยเหรอไม่ยอมนะไม่ยอมนะไม่ยอมนะ ไม่ยอมนะไม่ยอมจริงๆนะอยู่กับหนูก่อน ขอสักคนเอ้าตรงนู้นนี่ยังไง ทำอะไรอะทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ ยังไง ยังไง อย่ามาทำให้หนูแย่เอ้าช่วยกันแล้ว บอกว่าอยู่กับหนูก่อนใจเย็นๆ อยู่กับน้องก่อนอยู่กับน้องก่อน โอ้ยหนอ จะรีบออกไปไหนนะเอ๊ะเจอใคร อยู่กันทั้งตี เอาไปก่อนดิเอาเจ๊ลง เจ๊ลงไปก่อน พักก้อนแม่พักก้อนเอาโดนคนละจึกสองจึกเจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บตี เอาสิ เอาสิเอายังไงพี่ รู้แล้วใครใช้ไฟฉาย พี่ใช่ไหมครับพี่ใช่ไหมครับพี่ใช่ไหมครับอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆล้วนๆ ไม่ เอาไม่ออกไม่ออกได้ได้เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะพี่โดนนะพี่โดนนะ พี่โดนนะพี่โดนนะพี่ดีไว้พี่โดนนะ อย่าว่าหนู ขออุ้มก่อนยังไงคนนี้นี่ก็คือคนที่ถูกใจแล้วตอนเนี้ย ที่ต้องมันอยู่บนตะขอ รอไปก่อน สองตาหนูใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยสองคนนี้ยังไงสองคนนี้ยังไงพี่ใจเย็นๆโอเค ได้ไหมทันไหมทันไหม โหไม่ทันน่ะ โหเราพลาดเองที่ปล่อยให้เขาแบบ กระดึบกระดึบไปตรงนู้น ดีไว้โอ้ย เสียใจอ่ะ เสียใจอ่ะอีกคนนึงทิ้งเพื่อนไปแล้วอ่ะ เห็นไหมพวกพี่วิ่งช่วยเขาอ่ะเขาก็ไม่ช่วยพี่เลยอ่ะ เนี่ยมันดูกันแค่นี้แหละ วู้ ได้อยู่นะอย่างน้อยก็สองคนนี้แหละวะ อย่างน้อยก็สองคนนี้แหละโอ้ยรู้สึกดี นึกว่าจะซื้อมาแล้วแบบ เรา เล่นฆ่าใครไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกเสียดาย เป็นตัวละครตัวแรกนะคะที่เราตัดสินใจที่จะซื้อในเกม Dead by นะเนี่ย เพราะว่าเราคิดว่าเราจะ หัดเล่น killer ต่อไปอีกยาวนานและอาจจะมีครั้งต่อๆไป เอาติด <laughs> เล่นอะไรก็โง่เอาจริงๆ น่าจะสองคนนี้น่าจะเป็นของเราแล้วนะคะเดี๋ยว ขอเล่นอ้วกก่อนนะ เดินหาท่อไปด้วยเล่นอ้วกไปด้วยแล้วกัน เราไม่รู้ว่า แบบนี้ท่อมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดินไปด้วย เล่นไปด้วยหาไปด้วยแล้วกัน น่าจะเป็นของเราแล้วสองคนเนี้ยอุ่นใจแล้วอย่างน้อยก็คิว2วะ หัดเล่นครั้งที่2กับการ Q2 นะคะ ก็ได้อยู่นะ โอเค สรุปหาท่อไม่เจอ โอ้ ดูท่าเดินแม่ดิ ดีดไก่ จริตแม่นี่ได้ดั่งใจจริงๆ ได้เท่าไหร่เอ่ย มารยาททางสังคมนะคะ GG ไปก่อน โอ้ ได้อยู่ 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 เอาไว้อัพ เอาไว้อัพ โอ้ รู้สึกดี รู้สึกดี Q2 รอด2 ไม่งั้นก็ Q3 แล้วนะ ไม่น่าทิ้งให้เดไว้อะอยู่หน้าประตูเลย พลาดเอง โอเคค่ะ สำหรับการเล่นฆาตกรครั้งที่2 กับตัวละครตัวที่2 ที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ มันเป็นการหัดนะคะ หัดเล่นอาจจะมีผิดพลาดอะไรบ้างนะคะ ใครมีเทคนิคดีๆอะไรก็แชร์กันด้วยแล้วกัน เพราะว่าเราก็เพิ่งหัดจริงๆเนาะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่กดไลค์เพจนะ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็เปิดแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอและการสตรีมนะคะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีจ้า